สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราทีพี Channel นะคะ วันนี้อินทิราก็อยู่ฟาร์ม ถ้าฟังข่าวดี จากทางศาลมุกดาหาร เลยบ่ไปไสมาไสเด้อค่ะเด้อจอบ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 ฟังข่าวดีอยู่ พอเตาไปงานก็บ่มีสมาธิพี่น้อง อินทิราก็เลยขออยู่เฮือน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซักเสื้อซักผ้าไป อันนี้คนงานมาขนฟางเด้อขนเฟือง ไปเก็บไว้ในโกดัง นึกแค่แล้วก็ตก ใส่รถตื้อตื้อ ลมแห้งแงพี่น้องเอ้ย ลมแรงมากเลยได้ยินเสียงคอยอยู่พี่น้อง ส่งพลังแรงใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะวันนี้ เลยไม่ไปไหนค่ะ ขออยู่ห่างๆแบบห่วงโอ้บ่อยู่ห่างๆดอกไกลชิดซุมืออยู่ คนสิพากัน exciting เนาะข้อยก็ exciting ขนาดนี้เลย หัวแต่บ่ได้นอนเมื่อคืน ถามมันแจ้ง ตื่นแต่ตีสี่ ตื่นแต่ตีสี่ จนทอดเดี๋ยวนี้เฮ็ดนั่นนี่ก็ท่าลุ้นยามใดสิบ่ายน้อยามใดสิแลงน้ออยากฟังทีเดียวมันจบสินะ บักอันนั้นก็ขวางโลกเนาะบักกากแหม จัดจักดอกซะบ่ป้าแตนจัดให้ จัดให้จักดอกซะนะมันก็ขวางคักแต่บักห่าตำผาก มันก็ขวางแต่พี่น้อง มันก็ขวางแต่เอาฮอดพวกเราพวกเหรียญมาโอ้ยบอกกันนี่เนาะ อยู่ก็น่ากลัวทำตัวน่าเกลียดโอ้ยสันดานหมานี่ เป็นตาซังอีหลีเนาะ บ่คิดว่าเจ้าของมีลูกมีเต้ากำบ่คิดถึงฮอดกรรมฮอดเวรปานนั้นสิเป็นสสเป็นเล่นลงเล่นการเมืองไผสิเลือกมันเด้ บ่ผากตำหมานี่ อืม ความรู้สึกไม่เกี่ยวกับการทำงานนะคะพี่น้องมื้อนี้ เป็นตาซังอีหลีก็เราอดอดเอาก็เราบ่เข้าไปเบิ่งจักช่องก็ท่าเบิ่งนั่น ก็ท่าเบิ่ง ตอนสามโมงแลงทีเดียวก็สิอยู่แบบเงียบๆมื้อนี้ใช้สมาธิ ขวางโพดห่านั่นโอ้ยคันแข้ว ข้อยอยู่ใกล้ๆข้อยย้านอดบ่ได้อยู่ อันย่างเสยคางมันอยู่พู้นแหล้วเพิ่นเก่ง เก่งในจอดอกว่าข้อยก็ได้ข้อยบ่กล้าทำร้ายไผดอก บ่กล้าทำร้ายไผดอกย้านเขาเจ็บพี่น้องย้านเขาเจ็บ แต่ว่ามันก็เป็นตาคันแข้วอีหลีเด้อเนาะ มันละมันคิดจั่งใดบักอันนั้นมันคิดจั่งใดมันเอาพวงหรีดมามันคิดจั่งใดพี่น้อง เจ้าว่าไอ้มันชั่วส่ำหมาเนาะ โอ้ย หมายังดีกว่ามันอยู่ดอกมั้งก็ว่า ผากตามตำตำตับตำปอดมัน คนละสู้คนละเบิ่งบ่ได้ ข้อยเบิ่งช่องข้อยดอกมีเงินเสียสติกเกอร์พอละว่าเมื่อคืนอัดให้ป้าแตนหมดแล้ว <laughs> เมื่อคืนอ่านให้ป้าแตนหมดแล้ว เราจำได้เน็ตอยู่ หมอผีหมอผีโอ้ยจะเป็นของโลกแต่ละคนก็ได้เนาะ มาแสงอาสีเขาบอกพวกอันนี้ว่าเขาว่าซั่นโอ้ยบ่เฮาซักกันบ่ต้องเว้ากันดอก ปล่อยเขาอยู่ซื่อๆซะบ่ถึงเจ้าว่าจั่งใด ขนาดลมแรงปานนี้มันเว้นก็ยังหลายหลาย ตอมหน้าตอมตาเขาอยู่ สิไปอาบน้ำอยู่ดอกอีแม่เอ้ย จื้อ กอละสี่ร้อยสี่ร้อยกิโลโอ้ยลม มันสิพัดข่อยโอ้ยน้อยจะจอสิได้ล่ะ กอน้อยๆจะจออยู่อันนี้ก็ฟางเหมือนกอขน้อยเองเด้อพี่น้องเด้อ คนงานมาเก็บฟางเขาเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เมื่อวานนี่ฝนตกแรง จะไปไว้ในโกดังคือเก่าแหละ เจ้าได้ยินเสียงข่อยอยู่บ่ นี่นะคะ จมไปจมมาไม่อยู่ดีกว่า อะไรที่มันบรรเทาจิตใจเจ้าของบ่ดอกอยากเอาแต่พลังบวกเข้ามาในจิตใจบ่อยากเอาพลังลบเข้ามาในจิตใจ นั่นนี่ ฉันไม่อยากเอาพลังลบมาไว้ในจิตใจฉัน ฉันอยากคิดเอาแต่พลังบวก อยากลง จึง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะคะอิสระ ลงคลิปซื่อๆนั่นแหละ งาน YouTube ปิดการ การกัน มีเวียก เหงาๆอยากสุดจะคิดฮอดเข้ามา เลยลงคลิปให้เบิ่งเออใช่ป่ะ ยายอินไปทางไหนน้อคือเงียบคือมิดสมอยแท้ ขนาดลงคลิปสั้นๆนึงก็จักสิมีไผเบิ่งเฮาจบบ่ เออลูกสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง อ๋อเขาสิบ๊ายบายแล้วเด้ แต่เบิ่งมันจบแล้วเนาะจั่งใดก็ได้ กองนั่นแล้วก็ไปกองพู้นมีหลายกองอยู่พู้น ก็เตรียมเก็บเตรียมเก็บ หลายกออยู่แต่ว่าโกดังอินทราก็เต็มแล้วเด้ สิเอาไปแหย่ไสวะ ได้ยินบ่เสียงพี่น้ อุ้ย แห้งแล้งมากเลยค่ะ แห้งมากเลย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ บายบายส่งแรงใจต่อก่อน ไปศาลมุกดาหารก่อน ไปเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ